สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอาจารย์พลคนเกษตรจากช่องเกษตรทีวีเกษตรนำไทยครับได้เดินทางมาที่ Impact เมืองทองธานีครับเรามาเยี่ยมชมนะผู้ประกอบการหรือว่าหน่วยงานสถาบันต่างๆนะครับที่มาในงานนี้นะครับหนึ่งในนั้นก็คือสถาบันอาหารองค์กรเครือข่ายกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับเรามาพบกับผอ.นะวันนี้ยืนอยู่ตรงนี้และจะมีข้อมูลดีๆนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พล สวัสดีค่ะ
ครับขออนุญาตแนะนำชื่อครับ
ค่ะ พี่ชื่ออนงค์ ไพจิตรประภาภรณ์นะคะ เป็นผู้อำนวยการสถาบันอาหารค่ะ
โอ้โหนี่ท่านผอ.มาโดยตรงเลยนะวันนี้ตั้งใจจะมานำเสนอมาออกบูธนะครับ
ค่ะ
อยากจะนำเสนออะไรครับ
ค่ะ ก็ดีใจค่ะที่มี THAIFEX Anuga นะคะ เอเชีย 2022 นะคะ ก็แน่นอนว่าสถาบันอาหารไม่เคยพลาดงานนี้เลย ทุกปีที่เขาจัดเราก็จะมานะคะ สิ่งที่เรามาเนี่ยก็เพื่อที่จะอะไร เพื่อที่จะโชว์ผลงานของเรานะคะ รวมทั้งบริการของเรานะคะ ว่าเราได้ช่วยผู้ประกอบการอย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นในบูธของเราเนี่ยค่ะทั้งหมดเนี่ยก็จะมีผลงานที่เราได้ช่วยผู้ประกอบการนะคะมาโชว์นะคะ แล้วก็บริการของเราด้วยว่าเรามีบริการอะไรได้บ้างนะคะ
ครับ
ซึ่งถ้าเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมอาหารแล้ว ต้องพูดว่าสถาบันอาหารเนี่ยมีบริการครบวงจรนะคะ ตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำเราบริการหมด ไม่ว่าจะเป็นพืชพันธุ์ทางเกษตร เราก็สามารถที่จะวิเคราะห์วิจัยให้ท่านได้ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์เราก็ทำให้ได้ ไม่ว่าจะดูกระบวนการผลิตของท่านว่าเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมาเป็นไปตามกฎหมายหรือไม่ เราก็ทำให้ได้นะคะ มีผลการทดสอบทดลอง ตรงนั้นเนี่ยมีผลวิเคราะห์ให้ท่านเพื่อที่จะให้เป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดนะคะ
ครับ องค์กรสถาบันอาหารนี่เป็นหน่วยงานราชการหรือเป็นด้านเอกชนอย่างไรครับ
ค่ะ เราเป็น เครือข่ายของรัฐนะคะ เป็นองค์กรเอกชน เราอยู่ในมูลนิธิชื่อว่าอุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธินะคะ เราเป็นเอกชนค่ะ
ครับ
แต่เราเป็นเครื่องมือเป็นกลไกของรัฐ เพราะฉะนั้นรัฐนะคะ รวมทั้งภาคเอกชนเองก็สามารถที่จะใช้งานเราได้
ครับ
ค่ะ
นี่คือจุดเชื่อมที่สำคัญนะครับเพราะว่าสถาบันอาหารเนี่ยมีความพร้อมทั้งบุคลากรเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมือและก็ตอบโจทย์นะครับถ้าใครที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ยให้มาที่นี่แหละมาปรึกษาที่สถาบันอาหารถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
ฮะ
เรายินดีนะคะที่จะได้พบท่านๆนะคะ
ครับ
ด้วยว่าเรามีงานวิจัยเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเรามีข้อมูลอยู่ เรารู้แนวโน้มในอนาคตว่าอาหารควรจะไปทิศทางไหนอย่างไร
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีปัญหาหรืออยากจะทำอะไรนะคะ ก็เอาโจทย์ตรงนั้นมาให้เรา และเราจะช่วยตอบโจทย์ให้ท่าน
ครับ
นะคะ วางแผนให้ท่านเป็นขั้นเป็นตอน ว่าท่านต้องเริ่มแบบไหน แล้วก็ต้องดำเนินการอะไรได้บ้างนะคะ
ครับ
จนกระทั่งเข้าสู่ตลาดนะคะ แล้วก็ส่งออกไปต่างประเทศ
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ได้แอบไปดู รอบๆของบูธของสถาบันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีสินค้าหลากหลายวางอยู่
ค่ะ
สินค้าเหล่านี้เป็นของใครยังไงฮะ
ค่ะสินค้าเหล่านี้ก็เป็นของผู้ประกอบการส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เขาก็คือว่าเคยผ่านการใช้บริการของเราเราก็เลยเปิดโอกาสตรงนี้นะคะที่มีงานแบบนี้นะคะที่จะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศเนี่ยที่เป็นผู้ซื้อมาดูแล้วก็จะได้มีการแมทชิ่งระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะคะนี่ก็คือผู้ขายที่เราเชิญมาเพราะว่าเคยมาใช้บริการของทางสถาบันอาหารและสถาบันอาหารได้พัฒนาถึงจุดที่เขาสามารถที่จะออกตลาดได้แล้วก็ช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันค่ะ
ครับ ถ้าพูดถึงว่าท่านผู้ชมก็อาจจะมีความหลากหลาย
ค่ะ
นะฮะหลายกลุ่มนะกลุ่มต้นน้ำ
ค่ะ
กลุ่มกลางน้ำกลุ่มปลายน้ำ
ค่ะ
ทางสถาบันนี่ดูแลครบวงจรเลยป่ะฮะ
ค่ะ พูดได้อย่างนั้นเลยค่ะอาจารย์พลเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางเกษตรกรนะคะสมมติว่า
ครับ
ท่านมีปลูกผลไม้แล้วผลไม้ของท่านเนี่ยมันออกมาเยอะในแต่ละฤดูกาลนะคะท่านต้องการที่จะเปลี่ยนแปรรูปมันให้อยู่ในลักษณะที่สามารถเก็บได้จะเป็นเครื่องดื่มก็ดีหรือจะเป็นอบแห้งก็ดีหรือจะเป็นผงจะเป็น freeze dry ก็ดีหรือจะเป็น puree ก็ดีเราก็สามารถจะทำให้ท่านได้ตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ขายทั้งของสดแล้วถ้าท่านเหลือจากขายของสดก็มาขายของอะไรที่มันแปรรูปแล้วแล้วก็เก็บไว้ได้แบบ6
ครับ
เดือน 1 ปีเป็นต้นนะคะ
อืม ครับ
อันนั้นก็ของทางเกษตรนะคะพอมากลางน้ำเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะช่วยได้เหมือนกันอย่างเช่นใครอยากจะทำพวก ingredients พวกองค์ประกอบต่างๆพวกซอสต่างๆเราก็ช่วยได้นะคะว่าต้องเข้ากระบวนการอะไรบ้างใช้ฆ่าเชื้อด้วยความร้อนหรือเปล่าหรือจะใช้ในลักษณะของแช่เย็นแช่แข็งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
แล้วพอถึงปลายน้ำก็ทำนองเดียวกันในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะเราก็สามารถที่จะทำเป็นขนมอบกรอบหรือจะเป็นพวก ready to eat นะคะพร้อมรับประทานนะคะ
ครับ อืม
ก็ทำได้หลากหลายนะคะหรือจะใส่กระป๋องหรือจะใส่ขวดหรือจะทำอะไรนะคะ
ครับ
ก็ประมาณนั้นค่ะ
หมายถึงว่า ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ตรงนี้นะครับ
ค่ะ
แค่คิดว่าจะทำให้เป็น Product นะเพื่อให้สำเร็จรูป
ค่ะ
และมีความถูกต้องในหลักการวิชาการโภชนาการ
ค่ะ
ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ย
ค่ะ
สถาบันอาหารตอบโจทย์
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญนะครับเป็นเรื่องที่อาจจะ
ค่ะ ค่ะ
มองในแง่ภาพรวมการลงทุนนะทุกคนเนี่ยก็อยากจะให้ได้รับความสำเร็จหมายถึงปลายน้ำเนี่ย ทางสถาบันมีชี้ช่องบ้างไหมฮะว่า สถานที่รับซื้อหรือว่าวิธีการจำหน่ายจะให้ประสบความสำเร็จอะไรเนี่ยมีข้อมูลด้านนี้ไหมฮะ
ค่ะเรามีบริการนะคะที่เป็นในลักษณะของการเชื่อมโยงตลาดนะคะการพาไปออกงานนะคะไปอย่างเช่นที่นี่เป็นต้นนะคะหรือจะไปต่างประเทศเราก็มีทำอย่างนั้นอยู่นะคะ
ครับ
ไปเอ็กซ์โปต่างๆแล้วนะคะรวมทั้งทำ business matching ก็คือเอา trader มาแล้วก็เอาผู้ขายมา
ครับ อืม
แล้วก็สองฝั่งนี้ก็คุยกันแล้วก็ชิมดูว่าชอบไหมเพราะอาหารเป็นอะไรที่ไม่ใช่ดูด้วยตาได้อย่างเดียว
ครับ
ไม่ใช่ออนไลน์แล้วท่านก็สามารถที่จะ จะกล้าสั่งซื้อเหมือนกับว่าเราต้องมีประสบการณ์ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย B2B เนี่ยค่ะก็จำเป็นจะต้องมาชิมว่าเอ๊ะอาหารอันนี้มันอร่อยเพียงพอที่จะเอาเข้าไปในแพลตฟอร์มเขาหรือไม่นะคะ
ครับ อืม
เมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะก็จะ matching ระหว่างสองคนก็คือ B2B หลังจากที่ trader ซื้อไปแล้ว trader ก็ไปขายในตลาดทั่วไปได้นะคะที่จะไปเจอแบบ
ครับ อืม
end customer ก็คือผู้บริโภคคนสุดท้ายก็คือพวกเรานะคะ
ครับครับ
ค่ะ
มุมมองของผอ.นะครับกระแสที่บอกว่าการขาดแคลนอาหารระดับโลกนะอาจจะเกิดผลกระทบจากสงครามหรือว่าเกิดจากช่วงภาวะเขาเรียกว่าการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 อะไรต่างๆ
ค่ะ
นะทำให้เหตุการณ์เปลี่ยนเพราะฉะนั้นประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตนะเรียกว่ามีสภาพ
ค่ะ
ภูมิอากาศนะสภาพของ เกี่ยวกับสิ่งที่จะทำให้การเกษตรประสบความสำเร็จเป็นเบื้องต้นเนี่ยเพราะฉะนั้น ที่ได้พูดว่าครัวไทยสู่ครัวโลกเนี่ยนั่นเป็นอาจจะเป็นสโลแกนเป็นมอตโต้ของประเทศแต่ข้อเท็จจริงเนี่ยทางสถาบันได้มีการเตรียมการหรือมีแนวคิดเกี่ยวกับครัวไทยสู่ครัวโลกอย่างไรครับ
ค่ะพูดถึงครัวไทยสู่ครัวโลกนะคะกำเนิดของเขาก็มาจากที่เป็นนโยบายรัฐบาล
ครับ
และสิ่งที่ทางรัฐบาลได้มอบหมายให้ทางสถาบันอาหารตอนนั้นเป็นคนทำหลักนะคะคำว่าครัวไทยสู่โลกนะคะซึ่งก็ประมาณเป็น10ปีแล้วนะคะซึ่งผ่านมาประมาณนั้นนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยค่ะสิ่งที่เราได้ทำขึ้นก็คือว่าทำให้ทาง อาหารไทยเนี่ยเป็นที่รู้จักของทั่วโลกมากขึ้น
ครับ
ทำให้มีการลงทุนนะคะร้านอาหารเปิดในต่างประเทศมากขึ้นจากระดับที่มีระดับเป็นร้อยรายเป็นพันรายนะคะตอนนั้นเนี่ยพอมีโครงการนี้ก็จำนวนร้านอาหารในต่างประเทศเนี่ยสูงขึ้นมาเป็นหมื่นๆรายนะคะค่ะซึ่งตรงนี้ก็คือผลงานตรงนั้น
อืม ครับ
และท่านจะเห็นว่าซอฟต์พาวเวอร์ของปัจจุบันเรื่องของอาหารเป็นที่รู้จักใช่ไหมคะเรื่องของอาหารไทยเป็นที่รู้จักมัสมั่นมาเป็นอันดับหนึ่งเป็นต้นนะคะ เรื่องของต้มยำกุ้งก็ยังอยู่นะคะและตอนนี้เนี่ยที่มีกระแสเยอะๆก็คือน้องมิลลิเรื่องของ มะม่วง
ข้าวเหนียวมะม่วงโอ้โหดังเลยนะครับ
ข้าวเหนียวมะม่วงใช่ใช่ข้าวเหนียวมะม่วงก็ช่วยเราเยอะใช่ไหมคะซึ่งตรงนี้เราจะต้องช่วยกันเพราะว่าอะไรที่นี่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ครับ
นะคะเป็นที่ที่มีการมีพวกทรัพยากรต่างๆทางด้านพวก เกษตรเนี่ยเยอะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เองเนี่ยค่ะถ้าเราเนี่ยเข้าไปอยู่ใน ตลาด
ครับ
โลกนะคะให้ได้อันดับที่ดีขึ้นนะตอนนี้เราอยู่ที่ลำดับที่13 ถ้าเราส่งออกอาหารเนี่ยค่ะเราจัดลำดับเนี่ยจากทั่วโลกเนี่ยเราอยู่อันดับที่13นะคะเราเนี่ยมีแผนยุทธศาสตร์ที่จะไต่ระดับขึ้นไปภายใน
อืม ครับ
ที่ 10 นะคะคือเราเขียนว่าอะไร
ครับ
10 export top 10 exporter ค่ะเป็น
ครับ
top ใน 10 อันดับการส่งออก
คือมูลค่าการส่งออก
ใช่ถูกต้อง
เราจะเติบโตขึ้นสูงเป็นลำดับขึ้น
ใช่ ใช่ลำดับที่
โอ้
10 นะคะอยู่ใน
นี่แสดงว่าเป็นแรงกิ้งที่ดีมากนะ
top 10 top 10 เราจะไปตรงนั้นแต่เราอยู่ที่ลำดับที่
<laughs> ครับ
13 นะคะ
อ่า
ค่ะเพราะฉะนั้นเรายังไปไม่ถึง
ไป12ไป11แล้วไป10ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
<laughs> แต่ว่าท่านพอดูภาพรวมแล้วเป็นไปได้ไหมฮะ
เป็นไปได้นะคะ
โอ้โหนะครับ
ถ้าเราร่วมมือกัน
ครับ
ก็คือภาคการเกษตร ผลิตในลักษณะที่สามารถขายได้เยอะ
ครับ
ซึ่งกระทรวงเกษตรดูแลอยู่ซึ่งก็เห็นข่าวเยอะนะคะ
อืม ครับ
ว่ากระทรวงเกษตรเนี่ยได้พยายามผลักดันให้มีการส่งออกเนี่ยผลไม้สดไปต่างประเทศเยอะโดยเฉพาะไปประเทศจีนที่เขาชอบเรื่องของดูเรียนมาก
ครับ ครับ
ทุเรียนของเรานะคะจะเป็นอะไรที่แบบเขาสามารถที่จะ
ครับ
บริโภคได้
อ่า
ทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่มันก็ควรที่จะดำเนินการไปในทิศทางนั้น
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ตามถ้ามันเหลือถ้ามันลูกไม่สวย ลูกเล็กไปลูกใหญ่ไป แล้วมันมีหนอนเจาะบางส่วนผิวไม่สวย
ครับ
นะคะท่านจะทำยังไงไอ้ตรงนี้นี่แหละที่มันควรจะพัฒนาให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่มันสามารถที่จะเก็บรักษาไว้ได้
ครับ อืม
และส่งไปได้ไกลๆ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะไม่มีเรื่อง food loss food waste นะ
ครับ
เนี่ยเราก็ต้องทำตรงนั้นให้ได้เพื่อที่จะไต่ระดับจากที่ 13 เนี่ยมาเป็น 12 11 แล้วก็ 10 ในที่สุด
ก็คงเป็นเวลาอีกไม่นานนะครับเอาละก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมในรายละเอียดนะครับ นะฮะขอทิ้งท้ายนิดหนึ่งเห็นท่านผอ.อะไรมาวางตรงนี้น่าสนใจมากคืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะตัวแรกนะคะด้วยความภาคภูมิใจนะคะอันนี้คือไข่จากพืชนะคะไข่จากพืชคืออะไรก็คือ plant based egg นะคะแม้พูดภาษาไทยแล้วไปแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะเฮ้ยไม่ใช่ก็คือว่าประมาณว่ามันทำมาจากพืชมันทำมาจากอะไรบ้าง
ครับ อืม ครับ
มันทำมาจากถั่วเหลืองมันทำมาจากถั่วเขียวมันทำมาจากชิคพีนะคะและส่วนประกอบอื่นๆนะคะเพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นคนที่ไม่ทานไข่ไม่ทานพวกโปรตีนมาจากสัตว์ท่านก็มาตัวนี้นะคะ
อืม
ตัวนี้ก็ยังให้โปรตีนที่เหมือนกับที่ท่านจะได้จาก สัตว์ได้จากไข่นะคะแต่เขาทำจากพืช
ครับ
มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทางสถาบันอาหารมีความภาคภูมิใจว่าเราสามารถผลิตได้แล้วขอโทษที
อืมอืม ครับ ครับ
ก็ได้ชิมแล้วนะคะ
<laughs>
ก็น้องก็เอาไปทอดให้กิน
ครับ
น้องเอามาให้3จาน
อืม
จานแรกเป็นของต่างประเทศ
ครับ
จานที่2เป็นของที่ขายอยู่ในตลาดปัจจุบัน
ครับ อืม
จานที่3ก็คือจานที่มาจากที่น้องเพิ่งทำ
ครับ
นะคะจากแลบของเราเลยนะคะพบว่า พี่ชอบอะไรมากที่สุด พี่ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นอันไหนเนาะ
ครับ
เพราะว่าน้องเขาไม่บอกว่าอันไหนคือมาจากเรา
อืม
ปรากฏว่าพี่ก็เลือกได้ถูก
ก็คือ
อันที่มาจากสถาบันอาหารเป็นคนทำ
อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็น product ต่อไปของเรานะคะ
ครับ
ว่าเราจะผลิต ไข่จากพืชนะคะ ก็คือ plant based egg นะคะเพื่อที่จะออกสู่ตลาดในที่สุดค่ะ
ครับ คาดหวังว่าคงจะเป็น hero product ของนี่เลยเนี่ยสถาบันอาหารในอนาคตอันใกล้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทำสำเร็จรูปเป็นเรียกว่าเป็นต้นแบบเป็นโมเดลเป็น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
prototype ไว้แต่ว่ายังไม่มีการจัดจำหน่าย
ใช่ ยังค่ะ ค่ะ
และจะให้มีตัวแทนจัดจำหน่ายหรือสถาบันจัดจำหน่ายเองครับ
อาจารย์พลอยากเป็นผู้แทนจัดจำหน่ายไหมคะ
เดี๋ยวเรามีเบอร์หน้าจอนะใครสนใจนะฮะส่ง
ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ของท่านมาเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เราจะให้ข้อมูลที่เพิ่มเติม
รับรองอร่อยค่ะ
ครับ
ยิ่งถ้าท่านใส่พวก อะไรอ่ะ พวกหอมใหญ่
ครับ
มะเขือเทศเข้าไป ท่านจะไม่รู้เลยว่านี่คือทำจากพืช
เดี๋ยวผอ.จะนะฮะให้ข้อมูลแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะแถมสูตรอาหารไปด้วยนะ <laughs> นะทีนี้อีกนะนี่ที่ท่านผอ.มาโชว์คืออะไรครับ
ค่ะ อันนี้เรียกว่าน้ำตาลศูนย์แคล ก็น้ำตาลคือ ปกติมันก็ต้องให้แคลอรี่ แต่อันนี้ไม่ใช่
ครับ
คุณกินหวานได้โดยที่ไม่เกิดแคลอรี่ ไม่อ้วนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่คุณกินได้เรื่อยๆ
ครับ
คุณเอาไปใส่กาแฟอะไรของคุณได้ คุณไม่จำเป็นต้องกินกาแฟดำนะคะ คุณกินน้ำกาแฟใส่น้ำตาล แต่น้ำตาลศูนย์แคล
โอ้โห ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยทำมาจากหญ้าหวาน
อืม
นะคะ ไม่ได้ทำมาจากอันที่สร้างแคลอรี่
ที่ชื่อว่าสเตเวีย
ใช่สเตเวียนะคะค่ะ
โอ้โห ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าสำคัญเพราะว่านักทานกาแฟนะที่ว่าทานทุกวันเนี่ยถ้าจะหลีกเลี่ยงน้ำตาลก็จะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าไม่ครบแต่ว่าถ้ามีตัวนี้ไปทดแทนชดเชยน้ำตาลเนี่ย
ใช่
ก็ไม่มีปัญหา
ใช่ ไม่มีปัญหาเรื่องของเบาหวานใช่
ในเรื่องของสุขภาพเบาหวานแต่ว่าให้ลดหวานได้
เรื่องของการได้แคลอรี่ ใช่ ได้พลังงานอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห สุดยอดนะครับ
ก็ไม่ต้องคนที่กลัวอ้วนนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ผลิตเองเหมือนกันนะคะ
ครับก็รอว่าเดี๋ยวจะทำเป็นลักษณะการจัดจำหน่ายแต่วันนี้บอกว่าวิเคราะห์วิจัยสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ถูกต้องถูกต้อง
ครับเอาละท่านผู้ชมครับท่านผอ.นะครับก็ให้เวลากับทางรายการพอสมควรแล้วเดี๋ยวให้ท่านผอ.ทิ้งท้ายนะครับว่าท่านผู้ชมทั่วประเทศนะครับรับชมอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สถาบันอาหารโดยท่านผอ.อนงเนี่ยก็เรียกว่าเป็นผู้ดูแลนะครับเรียกว่าทีมงาน
ค่ะ
เป็นเรียกว่าระยะเวลา ถ้าพูดถึงย้อนไปเนี่ยนับเนื่องมากี่ปีนะฮะสถาบันนี้
สถาบันอาหารมีอายุครบ 25 ปีแล้วค่ะ
25 ปีนะแต่ท่านผอ.อยู่มากี่ปีแล้ว
พี่อยู่มา 2 ปีกว่าแล้วค่ะ
2 ปีกว่านะครับโอ้โหมีการเปลี่ยนแปลงไปมากมายนะฮะลักษณะจะเข้ายุคสมัย modern เข้ายุคโซเชียลนะโอ้โหนะเพราะนั้นต้องติดตามชมนะครับว่าสถาบันอาหารจะก้าวไปทางทิศใดต่อไปเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญของประเทศชาติเกี่ยวข้องกับด้านการเกษตรการผลิตอาหารนะฮะป้อนทั้งในประเทศและกับทั่วโลกเดี๋ยวให้ท่านผอ.ทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมสักนิดนะฮะเชิญครับ
ค่ะ พี่ก็ขออนุญาตแนะนำท่านทั้งหลายนะคะว่าเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารนะคะเป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นอุตสาหกรรมที่ มีผู้เกี่ยวข้องมากมายนะคะตั้งแต่เศรษฐกิจรากหญ้าขึ้นมานะคะจนถึงผู้ส่งออก เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้จากอุตสาหกรรมอาหารก็คือการกระจายของเศรษฐกิจนะคะเงินรายได้เนี่ยจะอยู่ในประเทศเราเป็นส่วนใหญ่เพราะวัตถุดิบส่วนใหญ่ก็มาจากประเทศของเราเองที่เราปลูกนะคะจากเกษตรกรนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่น่าสนับสนุนสำหรับทางรัฐบาลแล้วก็พวกเรากันเองนะคะที่จะช่วยกันทำให้ไม่มีเรื่องของช่องว่างของความเหลื่อมล้ำนะคะเศรษฐกิจทุกอย่างก็จะได้กระจายไปทั่วตั้งแต่ระดับที่เป็นเกษตรกรมาสู่โรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็มาสู่ร้านค้าปลีกค้าส่งนะคะแล้วก็มาสู่ผู้บริโภคค่ะ
แต่ถ้าพูดถึงที่ตั้งของสถาบันก็อยู่ที่
ที่เชิงสะพานพระราม 8 นะคะ
ครับ
ซอยอรุณอมรินทร์ 36 นะคะเราอยู่ที่เดียวกับมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะค่ะหาง่ายค่ะท่านไม่ได้ยังไงท่านกด Google เลยนะคะแล้วประเดี๋ยวกดว่าสถาบันอาหารมันก็ขึ้นมาทั้งหมดเองละค่ะนะคะเราจะเจอกันนะคะ
ครับ ครับแล้วครับท่านผู้ชมครับก็ได้ พบกับข้อมูลที่มีประโยชน์มากมายนะท่านผอ.อนงค์ก็เรียกบรรยายจนครบถ้วนแล้วนะครับส่วนท่านนะครับนะถ้าอยากจะนะเกี่ยวข้องกับการผลิตอาหารนะการเกี่ยวข้องกับการทำการตลาดนะทำให้ถูกต้องตามวิธีอะไรต่างๆเนี่ยสถาบันอาหารยินดีต้อนรับนะเพราะนั้น ก็ติดต่อโดยตรงได้นะทั้งเบอร์โทรศัพท์ทั้งเว็บไซต์ทั้ง Facebook อะไรต่างๆนะครับก็โชว์อยู่ที่หน้าจอนี้นะครับต้องขอขอบคุณท่านผอ.อนงค์เป็นอย่างมากนะที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
ลาท่านผู้ชมไปพร้อมกันแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ